นี่ไข่มันเนาะแต่ไข่มันล้างหอยทุกคนสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วย
สวัสดี
วันนี้พาพาพี่น้องมาหาหอยเนาะมากับน้องเพิ่นคือเก่านะมันนี่เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเลยนะแม่นบ่ฝนตกเบิดคืนเลยเนาะแห้งอยู่เด้ <coughs> น้ำน้ำทางหลังนี่จะเป็นน้ำบึงบนเฮาเอางัวลงมานะนะน้ำขึ้นนะฝนตกเบิดคืนสอดแจ้งเลยเฮาก็เช้าวังสิบโมงเลยเนาะแต่ว่าเขาน่ะมาหาก่อนแล้วเฮาน่ะมาตำลังเขาจักสิได้หยังเนาะแต่ว่ามาก็ได้อยู่นี่เขาก็ได้สามหน่วยเนาะเด็กหน่วยเลยตัวนั้น
บ่ได้เลย
ยังไม่ได้เนาะไปลุยกันเลยหาแถวแคมบึงได้อยู่เด้อได้สำเขาอยู่บ่เนาะยังได้พ่ออยู่ป้าโตทุกคนเห็นบ่ไข่มันนี่เขาขวัดไข่มันออกมาเขามาหาก่อนเฮามึงดูโหไข่มันเนาะมันได้เบ้ามันนี่เขาขวัดเอาเลยเดี๋ยวนี่เห็นบ่อ่านี่เบ้ามันเข้าไปอยู่ในนี่แล้วนี่หอยโข่งเนาะเขาเบิดก่อนเฮาแล้วบ่นี่โอ้ดิดิเห็นเลยเห็นเลยนี่เขาบ่เห็นหน่วยนี่เขาบ่เห็นโอ้มันดุดขี้ดินอยู่เลยทุกคนอ่าตัวนี้นี่นี่นี่เห็นบ่อ่าตัวนี้อ่าตัวไข่มันนี่เห็นบ่ขาวเลยนี่เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะนี่ไข่มันเนาะมันจะบ่ต้องไข่มันปะไข่มันเนาะเอาเอาแต่แม่มันปะให้มันออกอีกดิปะเถอะไปทงก่อนไปซ้ำชีหน่วยเลยว้าวนี่นี่ทุกคนปะเถอะนี่สองหน่วยเลยนี่ปะ
บ่เห็นคือเก่าวะ
ว้ายต้องหาเป็นเลยเฮ้ยนี่ไข่มันเนาะอ๋อตัวนี่มันยังบ่ออกมันยังผักไข่มันอยู่มาดิแล้วไข่มันก็ออกเลย
หาบ่เป็นเลย
นี่ ไข่มันปกไว้มันรี่อยู่แถวเงาไม้อยู่เลยนี่พออีกเลยทุกคนนี่หน่วยบ่ใหญ่ปานใดก็เจ้าเอาไปกันหลายเติบเนาะ
ปะปะ
หึ เบิ่งก่อนยำลี่นะเงาไม้โอ้เห็นแตะบอนเขาเจ้าเอาไปเว้ยโอ้นี่พออีกแล้วนี่นี่
นี่ไข่มัน
โอ้ยหมานแล้วมันมันลี่อยู่เนาะนี่นี่เห็นบ่โอ้มีไข่เนาะตัวนี้แต่ไข่มันเฮาบ่ต้องเนาะเอาแต่โตมันให้มันเกิดใหม่หลายหน่วยเลยได้นี่หาหอยตามเบาเนาะมันเห็ดเบาอยู่ฮะนี่นี่พออีกแล้วพออีกแล้วอันนี้ตัวน้อยมันเนาะนี่ว้าวตัวนี้มันน้อยโพดนี่ตัวนี้บ่มีไข่มันตัวนี้มันออกนั่นก็มีเด้เด้นี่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 โอ้มันโคมกันนี่นี่โอ้นี่สามแล้วสามแล้วโอ้เห็นอีกแล้วได้โอ้เบามันออกบุมันออกคือเขาเอานี่แหละนี่นี่ตัวนี้นี่โอ้ยนี่นี่ได้อีกแล้วน้ำขึ้นไวอยู่มันยังบกอยู่เนาะโอ้มันออกลายเลยนะนี่โอ้นี่เบิ่งนี่เด้อยันงูเงี้ยวหั่นดอกโอ้นี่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 ก็นี่ทุกคนนี่ กี่ดีอันนี้ขดไปขดมามันเหยียบขี่ทุกคนถึงจับขี่ครับนะอยากถามก็รู้สึกกูเหยียบขี่เลยเอาไปดูสิถามเป็นได้เหยียบขี่
มันก็มิ้นท์เนาะ
โอ้เดี๋ยวไปอื่นเตะทั้งคุณแหละเขามาทั้งคุณแหละเตะนี่โอ้โหโอ้ไปทั้งคุณเลยโอ้มันใหญ่อีหลีตัวนี้โอ้นี่ทุกคนโอ้หน่วยใหญ่เลยนี่หน่วยเบลเลอร์เลยโอ้ไข่กระลายอีกโอ้เป็นยังไงเป็นยังไงพออยู่บ่พออยู่บ่
พออยู่พออยู่
ใช่ใช่
นี่
เอาเลยเลยเลย
นี่
โอ้โอ้นี่โอ้มันใหญ่เลยทุกคน
นี่ โอ้ไข่อยู่นี่
ว้าตัวงามเลยไข่ตัวนี้
หักไข่หักไข่
ไข่เนาะอ๋อเถอะโอ้มันอยู่แถวนี้ได้นะฮ่าฮ่า
ปกมันก่อนปกนี่
อืมโอ้นี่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 
ไหนวะ
อืมใหญ่ใหญ่สำคัญเลยนี่
อืม
อ๋อบ่มีไข่ตัวนี้บ่มีไข่
น้ำบุไข่เหรอ
อ๋อ นี่พอได้เรียนอยู่เนาะนี่เนาะ
อืม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอ่ะจับเลยโอ้แต่กี่ตัวคนแหงไว้อ๋อเอาเด้อวันนี้เด้อแล่นเด้อเออเด้อแล่นพอดับเด้อหนึ่งสองสามล้างหอยทุกคนเพราะว่าเขาเอาใส่ถุงยางอันสบู่มา
ฮะ
ยามันตายบ่ได้ล้างนะหอยตัวน่ะมันกินสบู่มันเนาะยอมสิคิวเวลาเขากิน
ยอดคลิปนะเออ
มาเด้อมาล้างเด้อ
นั่งเลย
อืมนี่หน่วยใหญ่อยู่เด้หนาวเด้อ เอาเอาล่างเฮ้ยของตัวนะเอาล่างเลยล่างที่ดิน
นี่นะค่ะหอมเลย
หืม
น่ะ
อืม หลายเติบเนาะหอยโข่ง
ฮะ
หลายเติบหอยโข่งเกือบซ้ำกันพูดเลยมาหาตำหลังเขามันตื้นโพดอันนี้พูดเฮ้ยพอได้ต้มเลยนี่ไปพ่ออีทอนไปเมื่อและเติบเนาะทุกคนมานี่หนึ่งวันของเฮาก็คือมาหาหอยเนาะหอยโข่งนะมันอยู่ตามเบ้าเวลาฝนตกแห้งๆนะมันมักขึ้นมาเลย <coughs> ไปพอกันคลิปหน้าทุกคน <laughs> มานมานหลายอย่างเนี่ยเนาะไปพอกันคลิปหน้าเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะบ๊ายบาย